สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับความหมาย ระยะเวลากับพลังของตัวเลข เน้นความหมายของตัวเลข เชื่อมโยงระยะเวลากับพลังงานของจักรวาล ควบคุมโชคลาภ ความรัก การงาน และสุขภาพ และตำนานความเชื่อตัวอย่างชีวิตจริง ในโลกใบนี้ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญอย่างแน่นอน ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ทุกวินาที ถูกผูกไว้กับตัวเลข และระยะเวลาคือกุญแจสำคัญที่ซ่อนพลังงานลี้ลับ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนโชคชะตา เปลี่ยนความว่างเปล่า ให้กลายเป็นมหัศจรรย์ วันนี้ เราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่ศาสตร์แห่งระยะเวลากับพลังตัวเลขที่จะสะกดความคิดของคุณ แรงดึงดูดสั่นสะเทือนของจักรวาล และเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ตัวเลขกับระยะเวลาของจักรวาล ทุกช่วงเวลาในชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เวลาที่คุณตื่นนอน 7:07 น.เวลาที่คุณเจอใครบางคน 11:11 น.เวลาที่คุณจ่ายบิลชำระมาตรงเป๊ะ 17:17 น.เวลาที่คุณมองเห็นเลข 22:22 น.นั่นไม่ใช่เรื่องฟลุก แต่มันคือสัญญาณจักรวาล เลขเหล่านี้เรียกว่าเลขกระซิบ Angel Numbers เป็นพลังงานที่จักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณโดยตรง ตัวเลขกำลังบอกระยะเวลาในชีวิตของคุณ ว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงกับคุณแล้ว ความหมายตัวเลขกับระยะเวลาในชีวิต ทุกตัวเลขมีความหมายเฉพาะตัว ระยะเวลาที่มันปรากฏไม่เคยโกหกคุณอย่างแน่นอน เที่ยงคืน คือจุดเริ่มต้น เวลาแห่งความว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยโอกาส พลัง มหาศาล 01:11 น.ช่วงเวลาแห่งความตั้งใจ ขอพร จากฟ้า แล้วจะประสบความสำเร็จ 02:22 น.พลังของความสัมพันธ์ คู่รัก ความสมดุล 03:33 น.การเปิดพลังจิตใต้สำนึก บอกว่าคุณกำลังได้รับการปกป้อง ตี 4:44 นาทีเทพผู้พิทักษ์ส่งสัญญาณบอกว่าเส้นทางที่คุณเดินอยู่นี้เป็นไปในทิศทางที่ดีและถูกต้อง ตี 5:55 นาทีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ และเมื่อเวลานั้นตรงกับเหตุการณ์ในชีวิต เช่น การเจอคนสำคัญในเวลา 11:11 นาที มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณของคู่แท้ รักแท้ ระยะเวลากับเส้นทางของชีวิต ชีวิตของมนุษย์ถูกลิขิตผ่านวงจรของเวลา เลขที่คุณเจอซ้ำๆคือคำตอบ และระยะเวลาของมันคือจังหวะของพลังงาน สมมุติว่าคุณเจอเลข 17:17 นาทีทุกวัน 17 ในเลขศาสตร์สายมูหมายถึงความสำเร็จที่สร้างได้เอง ความมั่นคง ระยะยาว การเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยโชคลาภ และถ้าคุณพบเจอเลข 17:17 นาทีในวันที่ 17 ของเดือน มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือการยืนยันจากพลังจักรวาลซ้ำๆ ว่าชีวิตของคุณกำลังเดินทางสู่โชคลาภ ความสำเร็จ และการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่รอคุณอยู่ ระยะเวลาเปลี่ยนโชคชะตา เคยสงสัยไหมคะ ทำไมบางช่วงเวลา ชีวิตเหมือนเจอแต่ปัญหา แต่บางช่วงเวลาทุกอย่างกลับไหลมาเทมา คำตอบอยู่ที่ช่วงจังหวะพลังงานของตัวเลข เวลาตี 3ถึงตี 5เวลาที่คนโบราณเรียกว่าช่วงแห่งจิตวิญญาณ ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในช่วงนี้บ่อยๆ ชีวิตคุณกำลังถูกจักรวาลปลุกบางอย่างในชีวิตคุณ และกำลังบอกคุณว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เวลา 11:11 นาทีเป็นช่วงที่จักรวาลเปิดสูงสุด ถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานในวินาทีนั้น แรงสั่นสะเทือนของความปรารถนาจะถูกส่งออกไปเร็วกว่าความคิดของคุณ ตัวเลขและระยะเวลานำทางความรัก ในสายพลังแห่งตัวเลข ระยะเวลาที่คุณเจอใครบางคน อาจเป็นจุดเปลี่ยนความสัมพันธ์ตลอดชีวิต ถ้าคุณเริ่มคุยกับใครในเวลา 14:14 น.ตัวเลข 14 คือความรักและการเติบโต ความสัมพันธ์นี้จะไม่ใช่แค่เรื่องรักชั่วคราว แต่มันคือพันธกรรมที่รอการคลี่คลาย ถ้าคุณพบใครในเวลา 21:21 น.ความหมายของเลข 21 คือความลงตัว ความพร้อม และพรหมลิขิต คนคนนั้นอาจเป็นคู่ชีวิต หรือผู้ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณไปตลอดกาล ตัวเลขกับระยะเวลาของการเงิน ตัวเลขและช่วงเวลา ชี้นำเส้นทางการเงิน อย่างเช่น ถ้าคุณเปิดบิล เปิดยอดขายในเวลา 8:08 น.เลข 8 คือพลังของความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวเลขนี้จะดึงดูดโอกาสทางธุรกิจเข้ามาหาคุณ ถ้าเซ็นเอกสารสำคัญในช่วงเวลา 10:10 น.ความหมายของเลข 10 คือความสำเร็จที่สมบูรณ์ สิ่งที่คุณเริ่มในเวลานี้จะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนยาวนาน ตัวเลขกับระยะเวลาเปลี่ยนสุขภาพ เวลาบางช่วงไม่ใช่แค่ดูเวลา แต่บอกถึงพลังของชีวิต 6:06 น.ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู ถ้าคุณตื่นเองโดยไม่ต้องปลุกในเวลานี้ ร่างกายของคุณกำลังเข้าสู่ระยะเวลาฟื้นฟูพลัง 22:22 น.ช่วงพลังสมดุลสุขภาพจิต ถ้าเห็นเลขนี้ก่อนนอนบ่อยๆ นั่นแปลว่า สุขภาพจิตของคุณกำลังได้รับการเยียวยาจากจักรวาล ตัวอย่างชีวิตจริง กับพลังและก็ระยะเวลา ในตำนานโบราณ นักเดินทางผู้หนึ่งมีชื่อว่า โซโลมอน เขาเลือกเดินออกจากเมืองในเวลา ตี 5:55 น.ซึ่งเลข 5 ในตำนาน คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และการเดินทางครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล จากผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ เวลาที่เขาออกเดินทางกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งจังหวะชีวิต ออกก้าวถูกเวลาชีวิตเปลี่ยน และนี่คือพลังของระยะเวลากับตัวเลข ศาสตร์ลี้ลับที่มีอยู่จริง ไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือสัญญาณจากจักรวาล จงจำไว้ว่า เมื่อคุณเห็นเลขนั้นซ้ำๆ ในช่วงเวลานั้นซ้ำๆ และเหตุการณ์ชีวิตเกิดขึ้นตรงจังหวะนั้นซ้ำๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือคำเตือน และคำเชิญชวนจากจักรวาลถึงคุณ ที่กำลังบอกคุณว่า เวลาของคุณมาถึงแล้ว คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณค่ะ